มาโอเค สวัสดีครับวันนี้อยู่ Dayzxc รอบหนึ่งกับ Roblox ในแบบนี้มีชื่อว่า void fishing นะซึ่งแบบนี้เป็นคอนเซ็ปต์ง่ายๆเลยเว้ย คือมึงนั้นก็เอาแค่เบ็ดตกปลา แล้วก็หย่อนลงไปใน The Void ก็คือสิ่งที่แบบแม่งว่างเปล่าอะคือมึงอยู่บนเกาะลอยฟ้าอารมณ์ประมาณนั้นแหละ แล้วก็ทำการตบสิ่งต่างๆ ซึ่งสิ่งต่างๆนั้นจะดีจะเหี้ยก็แล้วแต่ดวงของมึงล้วนๆ ใช่แบบมันมีประมาณนี้จริงๆเว้ย ซึ่งเท่าที่ผมไปดูยอดกดไลค์นะครับถือว่าเป็นยอดที่สูงสุดที่กูเคยเห็นใน Roblox ไม่มีเกมไหนนะครับที่แม่งจะมียอดกดไลค์สูงขนาดนี้แล้วคนเย็นเอ้ยคนเย็นเย็นเย็นเหี้ยอะไร คนเล่นเนี่ยก็เยอะพอสมควรไปได้กันเลยนะครับโอเคตอนนี้เราก็มาถึงในเกมแล้วนะซึ่งเดี๋ยวผมจะบอกวิธีเล่นง่ายๆเว้ยคือหนึ่งเลยเนี่ยคุณต้องไปตกปลาก่อนเว้ยเนี่ยท่านผู้ชมต้องไปตกปลาอย่างนี้ ซึ่งก็หย่อนลงไปนะคลิกไปเลย แล้วก็รอเว้ย just waiting รอ โอ้ไอ้เหี้ยทำไมโลกโชคกูดีจังวะเฮ้ยไอ้เหี้ยคุณได้คุณ จับ โอ้ลิ้นกูไปไหนคุณสามารถทำการจับชิ้นส่วนที่มีพลังมากก็คือ golden fish rod อ่ะฮะแล้วถ้าคุณจับได้คุณ ทั้งหมด 5 อันคุณสามารถ craft มันได้ โอเคโอเคเก็บไว้นะเก็บไว้เก็บไว้ของดีไว้ของวี มี auto fish ซึ่งมันต้อง join group ซึ่งใช่กูไม่ได้อยู่ในกลุ่มของคนสร้าง จากนั้นพอเราได้ของมาปุ๊บนะครับเอ้นี่มัน ติดตัวปลานี่แหละนะครับก็จะทำการขายเว้ย sell โอเค ปึ๊บ ประมาณนี้เว้ยมันไม่มีคอนเซปต์อะไรยากหรอกไอ้เหี้ยกูอัปเกรดได้เลยกันเลยอันนี้คืออัปเกรดเว้ยแล้วจะมีefficiency แล้วก็ luck ก็คืออันนี้คือถ้าแปลตรงตัวคือประสิทธิภาพน่าจะหมายถึงประสิทธิภาพในการตบแหละมั้งแล้วก็ luck นะก็คือโชค ส่วนนี้ก็คือ stock ก็คือแบบการเก็บของอะไรประมาณนี้นะครับผม ซึ่งกูอัปเกรด luck ไปนิดเดียวนะครับ แม่งได้ของดีอัปเกรดอัปเกรดอีกอัปเกรดอีกเนี่ยนะครับลงทุนไว้เพื่อให้มันได้ผลกำไรมากขึ้น โอเคไปตบ ฮะเดี๋ยวอันนี้ โอ้ของกากเกินนี่อันไหนที่ของมันดูไม่แรงผมก็อาจจะ ไม่เก็บไปก็ได้ <laughs> อะไร อันนี้คืออะไร คุณอันนี้ คุณนั้นจะอนุญาตให้ทำการตก3 item ในหนึ่งครั้ง อ่าฮะ ใช่ อ่ะโอเค ลองดู ฮึบ โว้ แม่งไม่ของไม่ดีเลยอ่ะ โอเค ส่วนแม่งมีแต่ของกากส่วนอันนี้ก็จะเป็น quest ไว้ซึ่ง quest แต่ละอันเนี่ย มันก็จะแล้วแต่ความยากนะถ้าเป็นสีทองพวกนี้เนี่ยนะมันจะเป็น quest ที่แบบ ยาก แต่ว่ามันจะได้ของตอบแทนที่สูงอย่างเช่นอันนี้เนี่ยนะทำ quest complete 100อันนะทำ quest สำเร็จ100อันก็จะได้5 prism วัตถุโบราณ ใช่คือมันคือกูแปลอาจจะตรงตัวไปหน่อย ก็จะประมาณนั้นแหละนะครับ ส่วนอันนี้ก็คือ auto fish 3 hour นะครับก็จะได้คูณ3 luck สำหรับ 10 นาที มันคุ้มไหมแค่3ชั่วโมงกูเอาไปตัดไม้ใน Minecraft มันจะได้เยอะกว่านะโอเคอย่าเพิ่งรับ quest นะครับอย่าเพิ่งรับ quest โอเค มาตบอีก ผมรู้แล้วเกมนี้ทำไมมันถึงได้ยอดไลค์เยอะคือมันเป็นเกมแนวชิวๆไม่ได้ซีเรียสเว้ย โอเค อ่าฮะ ก็ถือว่าโอเคอะ อันนี้ผมยังจะไม่ขายนะ ผมจะทำการเก็บไว้ก่อน เพราะผมจะเผื่อจะได้ไอ้นี่แต่โอกาสมันก็น้อยชิบหาย ฉะนั้นเนี่ยผมจะเพิ่มค่า luck ของผมเว้ย เอาอยู่ไหนเออ นี่แหละฮึบฮึบ ฮะ ฮะ เดี๋ยว กูตบตอนไหน กูตบตอนไหน โอเค จากนั้นผมก็จะเพิ่ม efficiency นะ เพิ่ม efficiency อีกนะโอเค ได้ละ แล้วก็ตบอีกนะ ง่ายๆ มันไม่มีอะไรหรอกนะ โอเค อาทิตย์ฮะ อ๋อ นี่คือเหมือนแบบเป็นการให้ลองเฉยๆอ๋อ โอเค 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 ครับ โอเค คราวนี้ผมก็จะตบได้แค่ชิ้นเดียวแล้วนะ แม่งกูต้องซื้อ ดิวทำไมดวงกูไม่ดีกูอัปเกรด luck แล้วนะเว้ย เฮ้ย DIY handphone สุดยอดครับ มีประโยชน์สุดๆ
1 hour later.
อ่ะ โอเคเอาภารกิจแบบง่ายๆด้วยกันนะครับผมก็คือทำการ จับของก็คือตกของอะไรตกของได้30โบนัสเว้ยนะครับ30โบนัสที่เป็น item นะแล้วก็จะได้ luck 2 luck คูณ2 10นาที โอเคมา start 30 item 30ถ้าเป็นแบบพวก ของนำโชคเป็นยังไงวะนี่ผมไม่แน่ใจนะ โอเคนำโชคจริงๆไอ้เหี้ยกับพวก ขยะอย่างนี้เนี่ย เฮ้ย โอ้มัน common นะ โอ้ common อีกแล้วบรา เนี่ยกูยังไม่ได้อะไรเลย common man โอเคผมถ้าผมทำ quest นี้เสร็จผมจะ ยอดถ้าผมทำ quest นี้เสร็จปุ๊บผมจะทำการ ปิดคลิปใช่ ทำไมไอ้ปลาตัวเมื่อกี้กูเคยจับได้ราคากว่าเกือบ900กว่าบาท ไอ้เหี้ยแล้วทำไมกูจับได้แต่แบบกากๆวะ ดวงกูนี่สุดยอด มึงเอามาตีหน้าคนในPUBGเหรอ เฮ้ย เฮ้ยไอ้เหี้ยหาได้แล้วเว้ย อ่ะ หมู1 ใน 5 1 ใน 1,500อะไรเนี่ย โอเคดูนี่ในของเรามีอะไร อือฮึ มันไม่สามารถ craft ได้ฉะนั้นผมจะทำการขาย สวยโอเค สวยสวยอย่างเงี้ย ไปทีนี้โอเคอัปเกรด luck โอเคจากนั้นก็อัปเกรด efficiency สักนิดนึงแล้วก็ luck อีก แล้วก็ luck อีกโอเคมากูเพิ่มโชคแบบขั้นรุนแรงเลย กูจะได้โชคได้สิ่งดีๆนะ ได้ของแรละไปดูดิ ยังไง Dude bro dude ของโบนัสมันต้องเป็นแบบต้อง legend เลยนะมึงเข้าใจไหมมันต้องระดับกูว่าน่าจะต้องระดับ epic ไม่ก็ legend นะเออกูว่าพวกนี้อ่ะอาจจะ ว้าวแม่งไม่เข้ากันหรอแม่งทับไอ้เหี้ยแม่งทับกันขายขายขายอย่างนี้ต้องขาย เออ นี่ก็ขาย โอเค Are you kidding me? Are you kidding me? แม่งได้แต่ของกากๆกูอัปเกรด luck กูจะสุดแล้วนะเว้ย แล้วทำไมกูต้อง ได้ของกากๆกูเกือบตกแล้ว กูตก ของมาเป็นจะชาติหนึ่งแล้ว โอเค ได้เวลาอัปเกรด luck ให้มัน สุดๆแล้ว โอเค max แล้วตอนนี้ นะ แล้วก็เหลือแต่efficiency โอเค ไอเทมตอนนี้โอ้ โอ้ก็เยอะอยู่นะ เอาตรง โอเค หมายถึง Robux กันที่ต้องซื้อแม่งเยอะอยู่ sponge มึงมาทำแป๊ะอะไรเนี่ย
2,000 years later.
ท่านผู้ชมเห็นไหมเมื่อกี้ผมตกลงไปในหลุมเว้ย เออ ซึ่งตกไปแล้วมีอะไรไหม No nothing happen มันก็ตกไปแล้วก็กลับมาที่เดิมมันไม่มีอะไรมากหรอก เกมมันไม่ได้ซีเรียส มันเป็นเกมแนว casual เล่นฆ่าเวลา you know ทำไมกูไม่เคยได้มีโชคเลย น่าจะสื่อแล้วคือในชีวิตจริงผมไม่เคยตกปลาเว้ย ซึ่งดูแล้วตกแล้วกูน่าจะได้แต่ขี้มามากกว่า ขอบคุณ เย่ได้ของแล้วโอเคคลิปปิดคลิปปิดคลิปนะครับ กูตกมาเยอะมาก คือก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นหรอกแต่กูดูแล้ว เอ๊ะลองอีกรอบหนึ่งอะถ้ารอบนี้ผมได้ของดีผมจะเล่นต่อนะ โอเค โอเค ปิดคลิป ปิดคลิปนะครับ กูไม่ได้ระดับ rare เลย โอเค ไปปิดคลิป ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับอย่าลืมกดกระดิ่งจะรับค่าที่ใหม่สำหรับวันนี้ไปแล้วนะจ๊ะ บ๊ายบาย see ya เจอกันที่ใหม่กับผม เดี๋ยวกูไปยกเลิก quest ก่อน แม่งยากเกิน กูจะไปหาขนาดของแบบ epic หรือ legend ก็ยังไม่ได้เลย โอเค บ๊ายบาย เจอกันครับท่านผู้ชม see ya.